รู้ไว้ไม่โง่ EP หกเจ็ด นะครับ กับเซียนรถไถฟอร์ดเก่านอกนะครับ วันนี้ทำความรู้จักกับ แปดสามสี่ศูนย์ นะครับ อ่า แปดสามสี่ศูนย์ มีกี่รุ่นนะครับ แปดสามสี่ศูนย์ มีกี่รุ่นนะครับ อ่า อย่างแรกนะครับ แปดสามสี่ศูนย์ นะครับ จะเป็นเครื่อง หก สูบนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ เทอร์โบนะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่ประมาณ สาม รุ่นนะครับ รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกจะเป็น อ่า แปดสามสี่ศูนย์ รุ่นแรกจะเป็นคาน่าคาราโล solenoid อยู่ในนะครับ เครื่องจะยังไม่มีเทอร์โบนะครับ เครื่องจะยังไม่มีเทอร์โบ เลขเครื่องจะเป็น ที บี นะครับอันนั้นคือ แปดสามสี่ศูนย์ รุ่นแรกนะครับ รุ่นถัดมาก็จะเป็นคาน่าคาราโลนะครับ แต่มีเทอร์โบแล้วนะครับ แต่ยังเป็น solenoid อยู่ในนะครับ อ่า แล้วก็มาถัดมาก็จะมี แปดสามสี่ศูนย์ ที่เป็นคานหน้าคาราโลนะครับ solenoid อยู่นอกนะครับ solenoid อยู่นอกนะครับ แล้วก็เป็นเลขเครื่อง ดับเบิลยู เค แล้วนะครับ แต่ยังเป็นคานหน้าคาราโลนะครับ อ่า solenoid อยู่นอกครับ เลขเครื่องจะเป็น ดับเบิลยู เค นะครับ เลขเครื่องเป็น ดับเบิลยู เค นะครับ ชัก ห้า นิ้วนะครับ ชัก ห้า นิ้ว แหวนสูบเทอร์โบนะครับ สลักสูบใหญ่นะครับ อ่า อันนี้คือจะเป็นรุ่นท็อปนะครับ รุ่นท็อปจะเป็นคันหน้านิวฮอลแลนด์ตัวกว้างนะครับ คันหน้านิวฮอลแลนด์ตัวกว้างนะครับ ชัก ห้า นิ้วนะครับ ลูกสูบเทอร์โบแหวนเทอร์โบนะครับ จะใช้ลูกสูบตัวเดียวกับ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับ อ่า อย่างคันนี้จะเป็นได้ล้อใหญ่มาด้วยนะครับ จากนอกนะครับ ยางเบอร์ หกห้าศูนย์ หกห้าสามแปด นะครับ แปดสามสี่ศูนย์ ช่วงท้ายจะเป็น กระบอกช่วยยกสองข้างนะครับ กระบอกช่วยยกสองข้างนะครับ สะโพกใหญ่นะครับ สะโพกใหญ่หน้าเป็นหน้าเป็นล้อตรงนี้จะมีความหนากว่านะครับ เพื่อบ่งบอกว่าตัวนี้จะเป็นเฟืองทดสี่ลูกนะครับ ในสะโพกจะเป็นเฟืองทดสี่ลูก ลูกปืนล้อหลังจะใหญ่กว่าปกตินะครับ อ่า อันนี้เป็นข้อมูลเชิงลึกนะครับ ที่จะอธิบายฟังนะครับ อ่า แล้วก็ แปดสามสี่ศูนย์ ที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ สังเกตตรงปั๊มเชื้อเพลิงจะมีไอ้กลมๆตรงนี้ครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยปั๊มปั๊มโซล่าจะมีกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นคานหน้านิวนะครับ แน่นอน แปดสามสี่ศูนย์ จะเป็นกระบอกช่วยยกนะครับ สองข้างนะครับ อ่า เพลาล้อจะเป็นเพลาเพลาสะโพกสะโพกลูกปืนใหญ่นะครับ สะโพกลูกปืนใหญ่ดูยังไงนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ดูบ่ามันเนี่ยครับ จะมีความหนากว่า หกหกสี่ศูนย์ นะครับ อ่า ลูกปืนก็จะใหญ่กว่า ซีล้อใหญ่กว่านะครับ ส่วนทดจะเป็นสี่ลูกนะครับ อ่า แต่สามสี่ศูนย์รุ่นแรกจะยังไม่มีเทอร์โบนะครับเป็นชักห้านิ้วนะครับจะเป็นเครื่องตัวเดียวกับแปดสองสี่ศูนย์นะครับ เลขเครื่องจะเป็น T ที บี นะครับแต่ถ้าเป็นแปดสองสี่ศูนย์เลขเครื่องจะเป็น ที เอ นะครับ พอมาเป็นแปดสามสี่ศูนย์รุ่นถัดมาที่เป็นคานหน้าคานละโล่ที่เป็นเทอร์โบแล้วนะครับเลขเครื่องจะเป็น ดับเบิลยู เค นะครับ ลูกสูบจะใช้ของเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับแต่แปดสองสี่ศูนย์รุ่นแรกนะครับจะใช้ลูกสูบของหกหกสี่ศูนย์นะครับสลักลูกสูบเล็กนะครับแหวนไม่มีเทอร์โบนะครับ อ่า อันนี้เป็นรุ่นท็อปก็จะเป็นเสื้อนิวแล้วนะครับนี่ครับ ชักห้านิ้วนะครับสลักสูบใหญ่นะครับการสูบเหมือนเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ลูกสูบเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับแหวนสูบเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับ อ่าขาหน้านิวฮอลแลนด์จะเป็นตัวกว้างนะครับ ขาหน้านิวเหมือนกันนะครับกว้างแต่จะกว้างกว่าพวกหกสี่ศูนย์นะครับแต่เฟืองในดุมจะเท่ากันนะครับ แต่ตรงใบชุดใบสีนะครับใบสีจะมีจำนวนรอบฟันที่มากกว่านะครับ เฟืองทดหลังจะเป็นเฟืองทดสี่ลูกนะครับ อ่านี่คือแปดสามสี่ศูนย์นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์สิบหกคูณสิบหกนะครับ ทบทวนนะครับแปดสามสี่ศูนย์นะครับรุ่นแรกไม่มีเทอร์โบนะครับเลขเครื่อง ที บี นะครับ รุ่นหลังจะเป็น ดับเบิลยู เค นะครับจะเป็น ดับเบิลยู เค ก็จะ ดับเบิลยู เค จะแปลว่าลูกสูบจะเป็นเทอร์โบนะครับดูจากเลขเครื่องได้เลยนะครับ นี่ครับใครอยากได้เครื่องแปดสามสี่ศูนย์หรืออะไรนะครับ ก็ให้ดูเลขเครื่องเลยนะครับ ดับเบิลยู เค ครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคิดว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์นะครับ รู้ไว้จะได้ไม่โง่นะครับ